ครับผม ก็ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับผมสวัสดีเป็นรอบที่2แล้วกันเมื่อกี้นี่เป็นรอบ เน็ตหลุด นะครับเมื่อกี้เป็นรอบเน็ตหลุดนะครับเนาะก็เป็นรอบ จริงจัง นะครับผม ขออภัยด้วยครับเนาะขออภัยด้วยครับสำหรับ ที่เขามาเบิ่งเมื่อกี้นะครับเนาะสัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีครับมีปัญหานิดนึง นะครับอาจจะเกิดจากการ พ่วงหลายเครื่อง <laughs> ดีนะครับค่อยเป็นค่อยไป ตามกันเยี่ยม คน ทุนหน่อย <laughs> นะครับ ช่วงทุนหน่อย ครับสวัสดี สองท่านผู้เข้าชมมาใหม่ แต่ว่าปรับมาจูนี่โอ้ย ช่วงที่สอง ช่วงแรกเน็ตหลุดไปช่วงนี้เพราะว่านะอย่าให้เน็ตหลุดลมพัดแน่กันนี่ ก็หลุด <laughs> นะครับ <coughs> ถามว่าไม่ครับเมื่อกี้พร้อมสิได้ ความรู้ จาก ช่องผู้ที่เพิ่นประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นเพิ่งประสบความสำเร็จไปวาง เร็วๆนี้นะครับ เพิ่นเริ่มมีโฆษณาเข้ามาแล้วนะครับเพิ่นเฮ็ดมาปีกว่านะครับก็เป็นกำลังใจของ ผู้เฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับช่องใหม่คือกันนะครับเนาะเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็สู้ต่อไปก็เดี๋ยวก็ได้เป็นคือเพิ่นเอง เดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จนะครับเนาะ ในช่วง ถ้าสู้คู่มือมันก็ต้องมีวันชนะละ ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ เอาอันนี้คือหากันบ่พอ ช่วงที่สองแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อได้ครับอย่าเพิ่งเบื่อ หรือแวะไปกินข้าวกินน้ำกันล่ะบ่นะครับถ้าแวะกินข้าวกินน้ำก็ แวะเข้ามา ชมกันก่อนก็ได้ครับ นะครับเดี๋ยวเข้ามาชมกันก่อน <coughs> กับบรรยากาศช่วง สิกินข้าว ผู้เทื่อเคยขึ้นอยู่2 ทุ่ม มื้อนี้ก็ มา พิเศษแหน่ เพราะมื้อนี้อากาศดี แต่เว็น <laughs> มื้อนี้อากาศดีแต่เว็น กลับมาใหม่เด้อครับแม่ปูกลับมาใหม่กลับมาใหม่ กลับมาเยี่ยมมาชมกันใหม่เด้อ สำหรับ แม่ปูก็ได้ เพิ่นก็กำลัง ขยันลงคลิปนะครับ ขยันลงคลิปลงหยังนะครับ เพื่อที่จะ <coughs> ไปให้ทัน เร็วๆ ค่อยเพิ่มผู้ติดตามไปเรื่อยๆ แต่ก็แปลกหลุดเข้าหลุดออกโอ้ยเอาว่ากันไป มันได้หยังกินล่ะ มันได้หยังกิน เอาคือว่าสิลวกปลาหมึกให้เวียดตาอยู่พี่ เนาะ เดี๋ยวแก อ๋อมันต้องเป็น3ดิทำไมต้องเป็น2สวัสดีครับสวัสดี เขานับจากสายเส้นอ๋อเข้าใจแล้ว <coughs> นี่นมยังอยู่ ช่วงนี้ก็กินนมรอไปก่อน <coughs> ไว้ใช้ยาวๆไว้ก็บ่ได้ ยังแม่น อ่ะเข้ามาแล้วก็ ทักกันมาครับ <coughs> ทักทายกันเข้ามา นั่งจ้องกันอยู่นี่ล่ะ <coughs> ขอบคุณครับที่แวะเข้ามาถึงจะไม่ทักทายมาที่หน้าจอก็ไม่เป็นไร แวบมาแวบไป แวบไปแต่ก็แวบมา โอ้ถ้าขึ้นช่วงนี้ไปบ่ได้กัน ยาวเลยนี่ บ่ได้ตำบักทั่วนำบ่ ฮะ ตำบักหุ่ง อ๋อคือว่านึ่งข้าวอยู่คือสิไปกินหุ่น คือว่านึ่งข้าวอยู่ สี่ผู้ชื่นชม เตรียมเฟต้ากินข้าวหรอพี่นี่ เฟต้ากินข้าวหรอ เล่นเกม เลือดสาด บ้านได้กินข้าวแลงกับหยังครับพิมพ์มาบอกได้นี่ <laughs> เดี๋ยวสิไปกินข้าวแลงนำ ยังอยู่ อ่ะ 50,000 ผู้ชม ถึง 10 ผู้ชมแก้ผ้าโชว์เลย <laughs> ครับ บ่ได้ว่าแก้ผ้าดีเด้อล่ะแก้ผ้าบ่อึดเด้ แก้ผ้าม่านแก้ผ้าพุ่น <laughs> บ่ได้ว่าแก้เสื้อผ้าเด้ <laughs> เอาพิมพ์มาเด้อครับพิมพ์มา ทักทายเข้ามากันสั่นก็นั่งเบิ่งกันอยู่นี่นะครับเพื่อให้กำลังใจเพื่อให้ชั่วโมงวันให้ผมเนี่ยครับ ตั้งเป้าว่าดี สิ้นเดือนนี้สิฮอดครึ่งทางให้ได้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับสำหรับ6ผู้เข้าชมเข้ามาแล้วครับผม ถ้าเป็นจังซี่ก็คือสิ เร็วๆนี้แหละครับ นะครับมื้อนี้ก็วันที่26แล้วนะครับ26แล้วนะครับก็ตั้งใจอีกอยู่ เมื่อกี้มื้อนะครับเนาะ26 27 28 29 30อีก5มื้อนะครับแต่ว่าสิให้มันฮอดอีหลี แม่ปูแม่หนิงครับขอบคุณหลายๆเด้อแม่ปูแม่หนิง <laughs> ที่เข้ามา <laughs> เมื่อกี้นี่แม่ปูขอโทษหลายๆเด้อขอโทษหลายๆมันเน็ตมันหลุด <laughs> เน็ตหลุดเน็ตหลุด เชื่อมหลายเครื่องหลายมันก็เลยหลุด <laughs> นะครับ เน็ตบ่แข็งแรง นี่ล่ะ <laughs> งานซี่ล่ะเมื่อกี้ความที่ไตเติ้ลผู้เพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นพร้อมสิเข้ามาเว้าให้ฟังเนาะ เน็ตก็บ่เป็นใจจ้อยความสิถามเลาดีๆว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดเดี๋ยวเลาก็สิเข้ามาอยู่ดอกมั้ง <laughs> ถามดูเป็นได้แม่หนิงฝนตกเอ็นน้ำท่วมบ่ทางพุ่นนะครับ มีน้ำมีท่าบ่ทางเขื่อนสิรินธร นะครับ มีฝนมีหยังก็สิคือกันแหละเนาะ นะครับเนาะ ช่วงนี้ <coughs> บ่ตกจ้าเอา อันนี้อยู่ยโสตกกลางเว็นนั่นนะครับช่วง4โมงแลง5โมงน่ะตก ลิ้นจอดมาอากาศเย็นดี ตอนนี้นะครับ ฝนฟ้าก็สิฮ้องมาแหน่แต่ช่วงพุ่นน่ะตอนนี้ก็มิดอิ่มซิมแล้ว นะครับ มื้อนั้นเห็นไปเฮ็ดบุญเฮ็ดสังฆทานอยู่ <laughs> ไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดสังฆทานครับเขาเจ้า มื้อหน้าชวนแหน่เด้อเดี๋ยวสิฝากไปเฮ็ดโรงทานนำ เดี๋ยวฝากไปเฮ็ดโรงทานฝากไปสังฆทานนำเด้อครับมื้อหน้าเนาะ เด้อครับพิมพ์เข้ามาได้ครับสำหรับเจริญท่านผู้ชม <laughs> นะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วครับวันนี้ก็บ่เป็นหยังครับกดเบิ่งไว้ให้เป็นกำลังใจก็พอครับเนาะ เบิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันก็พอครับ เดี๋ยวสิฉลองใหญ่สิ้นเดือนโอ้ยสิ้นเดือนฉลองครึ่งทาง ฉลองครึ่งทาง <coughs> ครึ่งทาง สวัสดีจ้าบ่าวแอดยายฝน คนปทุมราช ชื่อเรา มื้อนี้ก็ทำค่ะแต่บ่ได้ลงค่ะ ครับ ช่วงนี้ ใกล้สิออกพรรษาเนาะมันหม้องนี้เฮ็ดบุญ เขาออก เนี่ยมื้อเขาออกพรรษามื้อใดบ่ได้นับวันนับหยังคือเขาเจ้าเลย <laughs> นะครับ บ่าวแอดบ่าวแอดได้กินข้าวแลงหรือยังครับผม บ่าวแอดยายฝนคนปทุมราชอยู่บ่ไกลบ่ไกลกัน ห่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะไปมาหากันได้บ่ไกลกันนะครับ ดีค่ะบ่าวแอดบ่าวแอดกินแล้ว บ่าวแอดว่ากินข้าวแลงแล้วว่าซั่นนะครับ อันนี้ยังบ่ทันได้กินกำลังทอด อิหยังบุ อยู่ในครัวพู้นนะครับ เพราะว่าสิจักสิได้หยังละนะครับ ช่วงนี้บ่ทันหาวปานใดเครื่องบ่ทันร้อนอย่าเพิ่งว่ากันเด้อ <laughs> ว่ากันว่าสวัสดีสวัสดีรอบวงสวัสดีทุกท่าน สวัสดีรอบวงมา <coughs> กินใน เล็กตะซอยมันกำลังอันนี้อยู่ <laughs> นะครับตอนไม่ได้อาหารเบาๆ <coughs> ต้องเว้นว่าสิ <coughs> ช่วงนี้มีโครงการใหม่เดี๋ยวสิมาฝอยสู่พี่น้องฟังมื้ออื่นถ้าเขาเอามาส่งเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่ง <laughs> โครงการเลี้ยงหนู100 ล้าน <laughs> ศูนย์ให้ล้านมันไปสั่งท่อมื้อนี้ เขาบ่มาส่งอุตส่าห์ตั้งใจสดับซะดีบ่มาจ้อย <laughs> ต้องเว้นก็จ่มให้เมียแล้วช่วงนี้มื้อแลงไปจ่มให้ร้านเขาอีก ช่วงนี้ชีวิตมีแต่จ่มกับจ่ม นะครับ เดี๋ยวสิจ่มออกอากาศดิจ่มให้ร้าน เขาไปสั่งของไปจ่ายเงินตั้งแต่ตอนเที่ยงนะ5 โมงคักบ่มาส่งนำฮอดบ้านว่ามื้ออื่นว่าซั่น จะแม่นคัก แต่บ่ได้ตัวเนาะผู้ท่า อุตส่าห์เฮ็ดพื้นที่ไว้ท่า ตั้งใจว่ามื้ออื่นนะครับสิไปเอาหนูมาเลี้ยง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาแล้วบัดนี้สิลองเลี้ยงหนูนำเบิ่งสิเป็นจั่งใด <laughs> บ่แม่นหนูปากแดงเด้อ <laughs> เลี้ยงหนูเลี้ยงนายติเพิ่นว่า คือจั่งเห็นได้ไปเบิ่งคลิปเขาเจ้า เขาเจ้าคือเลี้ยงเป็นตาได้เป็นตาดีแท้ อ้าว เดอะแม็กปูนด่วนมาแล้ว <laughs> แม็กปูนด่วน แม็กปูนด่วน คนขยัน <laughs> ขยันดี ลาวบ่พักบ่ผ่อน วันหยุดลาวก็บ่หยุดนะครับ แล้วสปีด แล้วสปีด ช่วงนี้แฟนคลับลาวกำลังหลาย ชั่วโมงลาวกำลังหลั่งไหลนะครับ <laughs> สำหรับแม็กปูนด่วน <laughs> สังเกตมันไลฟ์สดคู่มื้อ <laughs> ไลฟ์สดหว่านคู่มื้อ <coughs> นะครับ นั่นละ มันจั่งเร็ว คุณหนิงสวัสดี หนิงสวัสดี เพิ่นว่า สวัสดีครับ เอาไปเบิ่งเพิ่นไลฟ์สด แต่เพิ่นบ่อยากออกหน้าจอปานใด เพิ่นเอาแต่เสียง เพิ่นว่าเพิ่นอายว่าซั่น เลี้ยงอยู่ไสครับ นี่นะครับ อยู่ข้างบ้านนี่ล่ะ พอดีไอ้เฟียงนะครับ หม่องไว้เฟียงมันพร้อมใกล้สิไปถึงเคิ่งเลย เคลียร์เลยสิเอาไอ้คอกหมูลงครับ วรพลอีสานบ้านโนน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เลี้ยงอยู่นี่ล่ะ เพื่อได้ขายนำเขาเจ้านะครับ ก็บ่องไว้เขาเจ้าเอาพันธุ์มาให้ เขาเจ้าก็รับซื้อคือเอานะครับ ช่วงนี้ก็ประกันราคากันอยู่ เบิ่นประกัน เขาก็รับซื้ออยู่ 150 บาทนะครับ วรพลเพิ่นว่าสวัสดี แม่หนิง แม่ปู <laughs> แม่หนิง สิรินธร เหลืออีกสองท่าน <laughs> นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาได้ไสครับ อยู่นี่ครับ อยู่บ้านใกล้ๆ นี่แหละ ละแวกนี่แหละครับ ละแวกไอ้แถวหน้าค่ายนี่แหละครับ หน้าค่ายบันเดิดยโสเฮานี่แหละครับผม เพิ่นก็เอามาส่งอยู่นะครับ หรืออยู่แถวบ้านผม เพิ่นก็เลี้ยงนะครับ หาเลี้ยงครับ พอขายก็ ตอนนี้เพิ่นซื้อโลละเท่าไหร่ โล 150 บาทนะครับ รับบ่อั้นนะครับ เพราะว่า แต่ว่าผมไปเบิ่งในเพจหนึ่งเพิ่นรับซื้อโลละเท่าไหร่ 200 180 หรือ 200 แต่อยู่ในเขตนี่เพิ่นซื้อ 150 นะครับ เพิ่นก็สิเอาไปส่งต่อล่ะมั้งนะครับ <coughs> ครับผม สวัสดี ผมก็เลี้ยงอยู่ อยู่ไสครับ แนะนำแหน่บ่าวแอด บ่ได้เข้าไปเบิ่งเพจเพิ่น อยู่ปทุมราช <laughs> บางจากนะครับ ถ้ามีแม่พันธุ์ถูกๆ ก็ติดต่อมาส่งมาเด้อ หรือโทรบอกก็ได้ เดี๋ยวไปเอา ว่าไอ้ผมว่าผมอยากลองมือใหม่ เนาะอยู่พุ่นรับซื้อเท่าไหร่ นะครับ อยู่นี่เพิ่นรับซื้อไอ้หน้าฟาร์มโลละ150บ่ อยู่พุ่นถ้าแปลว่าน้ำมันสิรับซื้อเท่าไหร่ ทักทายทุกคนทักทายทุกคนวรพลอีสานบ้านโนนครับ ทักทายทุกคนทักทายทุกคน เอาบ้ากันเริ่มคุยถึงคิงเลยได้บัดนี้ เริ่มสิหันมาทางเดียวกันแล้วเนาะนะครับเนาะอาชีพใกล้เคียงกันนี่ ว่าเฮ็ดว่างๆเบิ่งล่ะตอนนี้ผมว่าผมสิลงจักหาบ่นะครับบ่ลงหลายดอก ทดสอบเบิ่งว่าอุปนิสัยตัวเองเหมาะกับการเลี้ยงหนูบ่นะ ถ้าเลี้ยงแล้วถ้ามันลูกมันหยังก็จั่งสิค่อยขยับขยายไปครับ นะครับเพราะมันเป็นหน้าฝน แล้งถ้ามีรถดินแล่นก็สิเอาดินมาดำใส่มันโนนขึ้น ลงท่อลงหยังจักหน่อยว่าจั่งซั้น นะครับบ่าวแอนเลี้ยงจักบ่อแล้วบ่ครับตอนนี้ ก็สิเป็นฟาร์มใหญ่เนาะครับเนาะ สำหรับช่องบ่าวแอสนะครับผมวรพลทักทายทุกคนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการกำลังใจนะครับ ผมทำลงตลาดอย่างเดียวครับ หมายถึงว่า เอาเห็ดไปขายอย่างเดียว แม่นบ่บ่ได้ส่ง แต่พี่ชายไอ้ กับพี่ นี่นะครับที่รู้จักกันนี่แหละพี่ชายเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงเพิ่งเลี้ยงได้